สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปหวยฮานอยกันของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะก็เราจะไปสรุปผลนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนเหมือนเคยค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและฝึกสมองเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะคะเพื่อนๆเราก็มาสรุปผลฮานอยของวันที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะเพื่อนๆจ้ะ เราจะมาสรุปผลฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ผลฮานอย ยี่สิบเก้า นะคะเฉพาะกิจก็ออก หก สี่ ห้า นะคะ สี่ สี่ ข้างล่าง แล้วก็รอบพิเศษออก แปด ห้า หนึ่ง ข้างล่าง สี่ เจ็ด นะคะ รอบปกติออก สาม สอง หก นะคะแล้วก็ข้างล่าง หนึ่ง หก นะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะ หก หนึ่ง ห้า แล้วก็ ห้า สี่ ข้างล่างนะคะ เราก็จะมาดูตัวเด่นที่พี่ใจให้ไปของพี่ใจก็ให้เด่น รวมมัดน้อยสามน้อยนะคะคือเด่นเก้ากับเจ็ดนะคะ ใจก็บอกว่าให้เด่นเก้านะคะแต่เราก็ไปดูผลงานกันนะคะรอบเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆรอบเฉพาะกิจช่องนี้พี่ใจจะจะส่วนมากจะบอกว่าให้เป็นเลขวิ่งเนาะเด่นวิ่งนะคะเพื่อนหรือว่าจะจับคู่ก็ได้เนาะเดี๋ยวมาดูนะคะ อ่าฮานอยเฉพาะกิจออกอะไรเนาะฮานอยเฉพาะกิจออกหก สี่ ห้าแล้วก็สี่ สี่นะคะ ของพี่ใจให้เด่นหกนะคะเข้าตัวเด่นนะคะเข้าตัวเด่นถ้าใครวิ่ง ถ้าใครวิ่งก็จะได้นะตัวนี้นะแต่ว่าจับให้หกสี่ถูกอยู่เพื่อนๆแต่มันไปอยู่ข้างหน้าเนาะมันไปอยู่ข้างหน้าก็ได้เลขวิ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เข้าที่หก นะคะเลขวิ่งนะคะต่อไปรอบพิเศษค่ะรอบพิเศษนะคะเพื่อนๆรอบพิเศษให้เด่นสี่ศูนย์หนึ่งนะคะวันนี้มีสามตัวมาเนาะเรามาดูผลงานซิว่า เข้าอะไรเอ่ยแล้วก็เด่นสามนอยเนาะเด่นสามนอยก็จะมีพิเศษปกติ วี ไอ พี ใช่ไหมคะ ก็จับชุดให้ ตัวรูดนะคะเจ็ดสี่แต่ว่าตัวนี้พี่ใจเจาะให้สี่เจ็ดตรงๆนะคะสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ มีได้วิ่งหนึ่งอีกนะคะ สำหรับวันนี้เข้าสองตัวถ้าใครวิ่งนะคะเพื่อนๆได้ เด็กวิ่งนะคะ ถ้าเกิดใครรูดก็จะได้ตรงๆเนาะรูดหนึ่งก็ไปกลับ ต่อไปรอบปกติค่ะเพื่อนๆรอบปกติก็ออกสาม สอง หก หนึ่ง หกนะคะเพื่อนๆรอบปกติ ที่ให้เด่นสามนอยมีไหม ไม่มีค่ะมีแต่เจ็ดหกเนาะมีแต่เจ็ดหกเนาะเข้าหนึ่งหกนะคะ แต่ว่ามาดูตัวเด่นตัวเด่นเรามีให้สามกับแปดเนาะ ให้สามกับแปดก็ได้เข้าตัวเด่นตัววิ่งนะคะเพื่อนๆเข้าตัววิ่งเนาะ ตัววิ่งก็เข้าทุกรอบเลยนะคะเพื่อนๆต่อไปรอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี เนาะรอบ วี ไอ พี วันนี้ตัวเด่นทุกรอบไม่เข้าเลยเมื่อวานนะเข้าสี่รอบถ้าใครวิ่งเมื่อวานเข้าสี่รอบเนาะ วันนี้ก็จะมีหกหนึ่งห้าแล้วก็ห้าสี่นะคะมาดูชุด ตัวเด่นของรอบ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆ วี ไอ พี ได้ตัวเด่นวิ่งหกนะคะเพื่อนๆได้วิ่งนะคะ ก็สรุปแล้วก็เข้าทุกนอยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เข้าทุกนอยเหมือนกันนะคะตัววิ่งเห็นไหมบอกช่องนี้จะเป็นตัววิ่งนะคะ โอเคเรามาดู เราไปดู ของวันที่สามสิบเลยให้วันที่สามสิบก่อนนะคะว่า วันที่สามสิบของพี่ใจให้เด่นอะไรนะคะ พี่ใจก็ยังมีเก้าติดมาอยู่นะคะเพื่อนให้เก้ากับห้าเนาะ วิ่งรูดใครจะวิ่งก็สายวิ่งก็คือวิ่งได้เลยนะคะเลือกเอาชอบตัวไหนก็วิ่งได้เลยนะคะส่วนตัวรูดก็จะรูดตั้งแต่เก้าใช่ไหมคะเก้าก็เก้าศูนย์ไปจนถึงเก้าเก้านะคะ รูดห้าก็ตั้งแต่ห้าศูนย์ไปถึงห้าเก้านะคะสำหรับตัวตัวเด่นพี่ใจก็จะติ๊กสีแดงที่ชอบนะเพื่อนๆถ้าเกิดใครชอบ ตัวอื่นก็ก็สามารถไปจับได้นะคะแล้วก็เด่นทุกนอยก็คือศูนย์วันนี้เขียนซะตัวโตเลย คือใน สี่นอยนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ บางวันเนาะบางวันมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆก็เอาไปจับกันได้ค่ะเอาไปจับชุดได้อย่างห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์อะไรเงี้ยหรือเก้าห้าศูนย์เป็นสามตัวก็ได้นะคะเหมือนเมื่อวานก็มาสามตัวสองรอบเนาะ จับเข้าสามรอบเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาดู เด่น เด่นเน้นรอบนะคะเด่นทุกรอบนะ เน้นวิ่งนะคะ เฉพาะกิจก็ให้เด่นสามกับศูนย์นะคะก็จะมีจับตัวจับให้เนาะ ถ้าโชคดีมันก็จะเข้าอย่างวันนี้ก็เข้าแต่มันไปอยู่ข้างหน้า นะคะเพื่อนๆรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษก็ให้ศูนย์กับเจ็ดนะคะเด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดนะคะจับคู่ให้เนาะ แล้วก็รอบปกติมีเด่นห้ากับหนึ่งนะคะก็จับคู่ให้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ก็จะเด่นห้ากับเจ็ดนะคะ สามารถ สายวิ่งนะคะสายวิ่งเนี่ยต้องดูช่องนี้นะคะถ้าสายวิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อใครไม่ชอบนะคะ ก็เลื่อนผ่านได้นะคะเลื่อนผ่านได้บางคนก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องลงแล้วให้เยอะแยะอย่างนี้ อันนี้คือเราชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี นะคะ F แอดมิน เอฟ ซี นะคะที่แบบว่าเข้ามาชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็มาลุ้นกันนะคะดูเพื่อความสนุกแล้วก็มาลุ้นตัวเลขว่าเออพี่ใจไทยโยให้วันเนี้ยมันจะเข้าตัวไหนมั่งมันจะเข้ารอบไหนเนี่ยพี่ใจก็เป็นคนชอบลุ้นเนาะ ก็จะลุ้นไปด้วยนะคะจะลุ้นไปด้วยว่าเออมันจะเข้าไหมที่เราเราคำนวณมานะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจแล้วก็บางท่านก็ มาให้กำลังใจทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังแรงใจกันต่อไปนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมและให้กำลังใจตลอดค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ